สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ บุคคลท่านนี้กลับมาแล้วนะคะ FC นะเขามีนามว่าไทยบ้านนอกเด้อ
ครับ
นะคะ ซึ่งไปเขาเรียกว่าไปทำภารกิจทางบ้านมานะธุระสำคัญทางบ้านก็ตอนนี้ก็ได้กลับมาแล้ว
ครับผมมาฮอดนะ
วันนี้จะไปทำภารกิจอะไรคะวันนี้
ท่านเอาไปเติมน้ำมันหน่อยไปเติมแก๊ส
อ๋อ <laughs> แหมพูดผิดพูดถูกเลยนะ
ครับผมเติมแก๊สพูดละ มุ่งหน้าขึ้นเหนือ
<laughs> ไม่ได้มานานเลยพูดผิดพูดถูกเลยนะ
ครับผมมุ่งหน้าขึ้นเหนือพูดละ
<laughs> โอเคค่ะค่ะอ่ะรีบไปรีบมา
ครับผม ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวจะได้ทานกันวันนี้ข่าวดี
เฮ้ ว่า
มีผู้ใหญ่ใจดีไม่ออกนาม
โอ้ครับผม
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวด้วย
โอ้ขอบพระคุณอย่างสูงครับผม
โอ้โห 3,000 บาท
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยสุดยอดเลย
นะฮะดีใจมากๆเลยค่ะ
ครับผม
จ้ะอ่ะโอเคค่ะเดินทางปลอดภัย
ครับ ครับขอบคุณครับ
ทั้งไปทั้งกลับ
ครับผมรีบไปรีบมาเนาะ
ค่ะ
ครับ
<laughs>
ขอบคุณเด้อ
ไปแล้วนะคะ นี่ค่ะไทยมันนอกกลับมาก็ได้ช่วยงานหลายอย่างแบ่งเบางานไปหลายอย่างเลยนะคะถ้าไทยมันนอกไม่มาก็จะมีพ่อฟื้นนะคะพ่อฟื้นนะคะ ไปแล้วนะคะนี่ไปเติมแก๊สค่ะ ไปเติมแก๊สให้แม่ครัวนะคะโอ้อ่ะร้านแม่คำใสเปิดแล้วนะคะ FC ก็ไม่รู้ว่าเห็นกำลังขมุกขมุนทำอะไรก็ไม่รู้นะคะดู
จะซ่อมเสื้อองค์ปู่เพราะว่ามัน XXL ด้วย
โห นี่แว่นตาดูขนาดนั้นเลยเหรอแม่ โอ้
เออแว่นตาแม่นะโอ้ย แม่ส่องไม่เห็นเลย ว่ามันอยู่ตรงไหน
โอ้โห FC ดูผู้สูงวัยนะฮะ
รูมันนะคะ
เย็บจักรฮะดู แว่นก็ใส่แต่ทำไมก้มขนาดนั้น
มันมืดไง
มันมืดมันมืดนะคะ
โอ้ยไม่ถูกรูนี่ก็
นี่ค่ะขายทั้งผ้าเย็บทั้งจักรนะคะ
จะซ่อมเสื้อได้วันนี้นานเห็นไหมน่ะ
นะคะ นี่
มันไม่เข้าเลย
ซ่อมเสื้อได้ด้วยนะคะ
มัน XXL จะทำให้มันเป็น XL
โอ้ตัวใหญ่ก็แก้เป็นตัวเล็กได้นะคะตัวเล็กก็แก้เป็นตัวใหญ่ได้นี่คือ
ใช่ จ้ะ
ร้านเสื้อแม่คำใสนะคะจะมีหลากหลายเสื้อผ้าให้ FC ทุกท่านได้เลือกชม
โอ้
นะสามารถที่จะ
ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะ
สนับสนุนได้นะคะนี่โทรมาได้นะคะ FC ตามเบอร์นี้เลยนะคะ 0965036441 0965036341ก็มี
สงสัยแว่นตานี่มันไกลละมั้ง
เสื้อผ้านะคะสวยๆงามๆนะคะใครที่อยากฝากคนที่บ้านผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เรานับถือคนที่เราเคารพรักนะคนในครอบครัวนะคะก็สามารถโทรสั่งซื้อได้ช่วยกันอุดหนุนนะคะ FC บอกว่าเสื้อในหุ่นสวยมากเลยนะคะก็ไม่รู้หุ่นไหนเนาะเห็นคอมเมนต์มาบอกแอดแอนนะก็ไม่รู้ใช่ตัวนี้หรือเปล่าหรือตัวนี้หรือเปล่า
ลูกบางคนน่ะเขาสั่งแต่เขาไม่ยอมโทรให้เบอร์เขาก็ยังไม่ยอมโทร
นะคะ อ๋อ
เวลาไลฟ์สดนะเขาสั่ง
จ้ะก็ไม่เป็นไรค่ะแม่เดี๋ยวเขาก็
เนาะ
เดี๋ยวถ้าเขาสะดวกเขาก็สั่งจ้าจ้าจ้าอีแม่
บอกว่าไม่รู้จักเบอร์โทรแม่ก็จ่อใส่เบอร์โทรอยู่
อ่ะ จ้ะนะ FC ท่านใดที่สะดวกก็ค่อยโทรมานะคะจ้ะโทรมาสั่งเนาะนี่ผ้าสิ้นผ้าถุงอู้สวยงามมากเลยถ้าแอนหุ่นดีๆเนี่ยโอ้โหรับรองนะ FC ใส่เนี่ยสวยมากเลย แล้วยิ่งเป็นผ้าห่มนะคะ ผ้าห่มแบบลายแบบนี้นะคะ ใส่สบายค่ะนะ FC จะเอ็นแอนชอบใส่มากเลยกางเกงนะคะ แล้วก็เสื้อนะคะ นี่เสื้อแบบนี้นะคะ นี่สวยงามมากราคาไม่แพงค่ะ 250 บ้าง 350 บ้างนะคะ อยู่ราคาประมาณนี้นะคะ พร้อมค่าจัดส่งด้วยใช่ไหมแม่
ใช
ค่ะนะคะ
่
นี่ค่ะ เพราะว่าถ้าเราสนับสนุน คนที่อยู่ที่นาคนที่อยู่ที่นาก็จะได้มีรายได้เนาะแม่เนาะเพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยเป็นการลงทุนที่แบบว่า
เออ มันเยอะ
เสื้อผ้ามันไม่ได้เน่า
ไม่เน่าแต่ว่าเขา
แต่ว่า ห
มัน
ลักนี้มันก็จะแพง
ใช่เขาซื้อนี่
หลักค่าเงินจะแพง
ลูกถ้าซื้อไปหนึ่งตัวนี่ก็ใช้ได้เป็น2-3 ปีนะบางคนนะ
ใช่ใช่
มันก็เลยอย่างนี้ล่ะค่ะ
มันไม่เหมือนของกิน
เออของกินนี่กิน
วันเดียวหมด
สามมื้อ
กิน3 มื้อวันเดียวหมดต้องซื้อใหม่
เออตอนเช้าตอนเที่ยง
ใช่ค่ะ
ตอนเย็น
เสื้อผ้านี้
โอ้โห
ถ้าขายไม่ออกก็อยู่แบบนี้
ถ้าขายไม่ออกก็แขวนนับอยู่อย่างนี้แหละนับทุกเช้าทุกเย็นนะคะ
นะ เออ นะคะ
โอ้ก็
แต่ก็เนาะมีความถนัดของแต่ละไม่แต่ละคนนะแม่เนาะ
ไม่เหมือนกันแม่นี่ไปขายอย่างอื่นนี่ขายไม่ได้
เออ ขายไม่ได้เพราะว่าแม่อายุเยอะแล้ว
เออ ถ้าขายอย่างนี้นะขายได้แต่คนก็ไม่ใช้บ่อย
จ้ะ เพราะว่า
คนใช้ไปเป็นการเป็นงาน
เออแม่น
ก็มีแต่วาลีโลเซนน่ะแล้วเหมาให้ก็เราก็ได้ใส่
อืม จ้ะ
เจ้าของร้านก็ไม่กล้าใส่ไม่มีเงินนะคะ
อืม
ว่าไม่ใช่ไม่มีเงินหรอกมีเงินแต่มันทางออกเยอะ เดี๋ยวนี้ลูก
อืมเขาเรียกว่าเงินมันไหลไปทางอื่น
ลูกก็เรียนก็เดี๋ยวก็ชุนู่นนู่นนี่นี่ครูสั่งงานครูอะไรโอ้
อืมมีค่าใช้จ่าย แต่ละคนก็มีค่าใช้จ่ายแม่
เออนั่นแหละนั่นแหละมันก็เลย
เออไม่ว่าแต่ใครนะแม่เนาะจ้ะ
ถ้าลูกเรียนเนี่ยจะรู้เลย
จ้ะ
ว่า
อืม
เงินน่ะอาจจะไม่อยากนอนในกระเป๋านะคะ
อ่ะเดี๋ยวเรา
คือไปเที่ยวไปกลับไปกลับมานะคะ
มาฟังแม่คำใส นะ เปิดใจในเรื่อง
ถ้า ถ้าคนไหนมีลูกเรียน ขึ้นม.1ม.2เตรียม สายแบบว่า สายตานี่มันออกแสงเลยนะคะ
ออกแสงเลย
หาเงินนี่โอ้โหลำบาก
อ๋อก็คือต้องหาเงิน มาส่งลูกเรียน
เคย ถ้าแก่นี่ก็เหนื่อยก็ล้มลุกคลุกคลานวิ่งอยู่ตลอดนะคะ
อืมเดี๋ยวก็อีแม่อีแม่อีแม่โอนให้หน่อยอีแม่โอนให้หน่อย
เออ ถ้าได้ยินเสียงโทรลูกสาวมาน่ะ เหมือนป้าคำใสจะเป็นลมนะคะ เออถ้าได้ยินเสียงคนอื่น FC โทรนี่ดีใจ
เออเออ
ถ้าลูกโทรมานี่ขาสั่นเลย
วันนี้จะเอา
นั่งซะก่อน
วันนี้จะขอแม่เท่าไหร่
เออ
เออ
เราจะมีให้ไหม
เออเออเออ
หรือประมาณนี้นะคะ
เออเออเข้าใจอยู่
ถ้าเสียงโทรลูกมาแล้วก็แม่ โอ้โห หัวใจหล่นเลย
หล่นเลย
ว่าจะเอาเท่าไหร่เนาะมีให้ไหม นะแต่เราก็ต้องสู้เพราะว่า
เออ ค่ะ
ให้เงิน มันก็หมด ให้วิชาเขานั้น เขาจะติดตัวไปตลอดเลย เวลาเราไม่อยู่
อืม ใช่
ก็
ถูกค่ะ
ขอภาวนาว่าสาธุขอให้ลูกตั้งใจเรียน
จ้ะ
แต่เรียนไม่เหมือนเพื่อน อ่ะน้องลาล่าน่ะ เราก็แก่แล้วก็มีลูกก็ เห็นพี่ชายน่ะ จบ เอกช่างยนต์มา3 คน แต่ซ่อมรถนี้มันเหมือนกับว่าซ่อมแล้วมันเสียทุกคัน
อืม
<laughs> ไม่รู้ว่ามันจบได้ยังไง
<chuckles>
ก็เลยบอกว่าแม่วันหนึ่งนะ
เออ
ที่แม่มาส่งอยู่ที่เตางอยเข้าขึ้นม.1
จ้ะ
ม.2 แล้วแหละม.2
อืม
แล้ว รถดันมาเสียตรงที่ จะขึ้นเขาน่ะนะร้านพี่เสียงพี่หน่วยน่ะ
จ้ะ
ที่ร้านอาหารน่ะ แล้วก็พากันจูงมา ให้เขาซ่อม ถ้าเราเดาน่ะว่าอะไรนะหัวเทียนมันเสียใช่ไหมมันดับน่ะมันอยู่ดีๆแล้วมันดับแล้วเราสตาร์ทไม่ติด หัวเทียนมันนี่แหละเขาก็เปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็ทำก็แก๊กแก๊กเขาเอา1,000โอ้โห เงินเราก็มีอยู่1,200ว่าจะเก็บไว้ให้ลูกก็จ่าย
อืม จ้ะ
1,000
ค่ะ
แล้วก็ขี่ได้สบายที่นี้ลูกบอกว่าแม่หนูอยากเรียน เอกช่างยนต์อยากเรียนช่างโอ้ยมันจะไหวหรืออ้อนแอนอย่างนี้นะโอ้ไหว
เออ อืม เออ
ไหวหนูจะเรียนหนูจะเรียนก็เลยพักไป1 ปี
เออ
ก็มาเข้าสกลเอกช่างยนต์
เออ
ตัด เหล็กครั้งแรกนี่แขนบวมหมดเลยนะ
โอ
มันสั่น้เด้ ก็บอกว่าสู้ไหวไม่ไหวไหว
เออ
เขาจะเรียนแล้วเขาจะไปเปิดร้านเขาบอกว่าจะไม่เอาเปรียบลูกค้า
อืม อืม
นี่แหละเขาว่าเขาจะเรียนให้จบก็ดีใจแม่ก็
จ้ะ
แต่ว่าหนักนะ
อะ อะก็เป็นกำลังใจให้แม่คำใสเนาะ
จ้ะ
ทุกอย่างก็มีอุปสรรค
แล้วก็สู้
นะทุกอย่างก็สู้ต้องสู้ไปด้วยกัน
ใช่ใช่ ถ้าหนักนะ
หลายๆครอบครัวนะคะก็อยู่ที่นี่ก็ล้วนแต่
ต่างคนต่างมีภาระ
ภาระใช่ค่ะ
ถ้าเวลาเรามันคิดไม่ออกเนาะ
อืม
ก็เอาหัวมุดลงที่อ่างน้ำที่เราอาบมันแหละหัวมุดลงก็กรีดดังๆ <laughs> ให้มันสมองมันโปร่ง มันไม่รู้จะทำยังไงคือถ้าเราหนุ่มนี่โอ้โหหาเงินนี่ไม่เหนื่อย
<chuckles> ค่ะ อืม
อันนี้นี่เหนื่อยมากเลย
อะ โอเคค่ะขอบคุณแม่คำใสอันนี้เล่าให้ฟัง
จ้ะ จะเล่าให้ฟังนะคะ
มาเล่าให้ฟังค่ะ FC
คนที่ส่งลูกเรียนน่ะจะมีปัญหาทุกคน ถ้าลูกเรียนจบแล้วโอ้โหสบายมาก
อา โอเค
จะกินอะไรจะไปไหนได้หมด
ค่ะก็อย่าลืมสนับสนุนเสื้อผ้าร้านแม่คำใสนะคะเบอร์โทรทิ้งท้าย0965036341นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ